ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 98 ฝานฉางอี้กล่าวว่าเฉียนเฉียนกล่าวว่าฉีมินดูเหมือนจะเกลียดตระกูลซุย ชายาราชทายาทซ่อนเขาเอาไว้ในตระกูลซุย และอาจไม่ใช่การเคลื่อนไหวชั่วคราว ดวงตาของเซี่ยเจิงหลีลงเล็กน้อย จางซินอ๋องตายแล้ว แต่ซุยหยวนชิงยังอยู่ในมือของข้า ข้าจะสอบปากคำเขาที่หลัง และจะจับฉีมินกลับมา ฝานฉางอี้ถามว่าเสืออี้มาพบเจ้าเป็นข่าวของฉีมินหรือไม่ เซี่ยเจิงพยักหน้า คนของทหารม้าเกาะโลหิตได้ติดตามหลี่ฮาวายอันเพื่อตามหาเขาแล้ว ในระหว่างการปิดล้อมและการปราบปรามของทหารม้าเกาะโลหิตครั้งสุดท้าย ทหารหน่วยกล้าตายของตระกูลหลี่และองครักษ์เงาของราชวงศ์รอบๆฉีหมินได้หลบหนีไปพร้อมกับเขา และเซี่ยเจิงก็พลาดเบาะแสการติดตามพวกเขา หลี่ฮาวายอันแอบออกจากเมืองหลูและไปพบกับฉีหมินทันเวลาที่จะนำทางให้กับคนของเซี่ยเจิง ฝนตกหนักที่หยุดลงแล้ว หยดน้ำยังคงหยดลงมาจากชายคาของวัดร้าง แต่แอ่งน้ำใต้ชายคาเป็นสีแดงที่งดงาม มีศพอยู่ทุกหนทุกแห่ง และเลือดก็เปื้อนฝนบนพื้นเป็นสีแดง หลี่ฮาวายอันนอนอยู่ที่ประตูวัดร้าง โดยมีเลือดไหลออกจากปากของเขา เมื่อเขาเห็นซุยหยวนชิงเดินเข้ามาหาชีหมินพร้อมกับหอก เขาก็ลุกขึ้นพยายามหยุดเขา แต่มันก็สายเกินไป เขาได้แต่ตะโกนด้วยความเจ็บปวด พนัดดา ออกไปเร็ว ซุยหยวนชิงเหยียบไปบนหลังมือของหลี่ฮาวายอัน และจ้องมองใบหน้าของเขาที่เจ็บปวดและเยาะเย้ยตระกูลหลี่เลี้ยงสุนัขดีได้จริงๆ แต่น่าเสียดายที่ภักดีต่อนายผิดคน เขาเดินทีละก้าวไปหาชีหมิน ซึ่งนั่งอยู่ข้างกองไฟ ผู้เปื้อนเลือดอยู่ใต้ปลายหอก ติดตามเขาไปในขณะที่เขาเคลื่อนไหว โดยมีเลือดเหนียวหยดลงบนกระเบื้องปูพื้นของพัดทาง ทหารม้าเกราะโลหิตที่จัดการทหารหน่วยกล้าตายที่เหลืออยู่นอกวัด เห็นว่าซุยหยวนชิงกำลังพยายามปลิดชีพของชีหมินจึงตะโกนว่า ท่านโหสั่งว่าให้จับเป็นชายผู้นี้ ซุยหยวนชิงยิ้มให้กับทหารม้าเกราะโลหิต ดวงตาของเขาแสดงถึงความบ้าคลั่งและความสุขในการแก้แค้น เขาเสี่ยเจิง สั่งพวกเจ้าทำไมข้าซุยหยวนชิงต้องทำตามด้วย เขาคิดว่าข้ากลัวพิษที่ใช้กับข้าจริงๆหรือ หลังจากข้าเจ้าสารเลวนี่แล้วข้าจะติดตามเสด็จพ่อ และเสด็จแม่ลงไปในปรโลก ทหารม้าเกราะโลหิตหลายคนเข้ามาเพื่อหยุดเขา แต่กลับถูกเขาเหวี่ยงออกไป เขาชี้ปลายหอกไปที่คอของชีหมินโดยตรง และพูดอย่างเยาะเย้ย เจ้าใช้ชีวิตอย่างลับๆ โดยใช้ชื่อคนอื่นมานานกว่า10 ปี ข้าถามว่าเจ้าคงไม่มีคำพูดสุดท้ายใดๆ ชีหมินเรียกเขาอย่างใจเย็น น้องชาย เมื่อมีเส้นเลือดปุดอยู่บนหน้าผากของซุยหยวนชิง ปลายหอกถูกกระแทกอย่างแรง และฉีหมินก็มีเลือดออกจากมุมปากถึงแก้มของเขา เขาพูดอย่างดุเดือด เจ้าไม่คู่ควรเรียกข้าเช่นนั้น ซุยหยวนชิงมีไหวพริบเฉลียวฉลาดมาครึ่งชีวิต แต่เขาถูกหลอกเป็นครั้งแรก มีแต่ภาพกว่า10 ปีล้วนแต่จอมปลอม พี่ชายที่ร่างกายอ่อนแออารมณ์แปรปรวนมักจะเรียกเขาว่าน้องชายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน สอนให้เขาเรียนก็เป็นเรื่องโกหกเช่นกัน มุมปากของชีหมินบิดเบี้ยว ใบหน้าของเขาสงบลง เขาหลีตาลงแล้วพูดว่า ตอนนี้เรื่องต่างๆเกิดขึ้นแล้ว ข้ายังคงต้องขอโทษเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ข้าไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายเจ้าแม้แต่น้อย ประโยคนี้เพิ่งเติมเชื้อไฟลงในกองไฟ ซุยหยวนชิงโกรธมาก เขายอมทิ้งหอกก้าวไปข้างหน้าขวาคอเสื้อของชีหมิน และถามด้วยเสียงแหบแห้ง เจ้าไม่คิดทำร้ายข้าเลยหรือ สายเกินไปแล้ว เสด็จแม่ของข้าถือว่าเจ้าเป็นลูกของนางเอง ทำไมเจ้าทำเช่นนี้ ก่อนที่เขาจะถามคำถามสุดท้ายจบ ซุยหยวนชิงก็รู้สึกเหน็บหนาวสั่นอยู่ในใจด้วยรสชาติอันหอมหวานในลำคอ เขามองลงไปแล้วเห็นกริดแทงหน้าอกด้านซ้ายของเขา และด้ามของกริดนั้นก็อยู่ในมือของชีหมิน เขาเงยหน้าขึ้นอย่างยากลำบาก มองไปที่ชีหมิน แสดงรอยยิ้มที่น่าเกลียดกว่าการร้องไห้ เจ้าไม่เคยคิดจะทำร้ายข้าเลยอย่างนั้นหรือ ชีหมินขยับกริดไปข้างหน้าให้ลึกเพิ่มอีกหนึ่งชุนโดยไม่กระพริบตา และมองดูร่างกายกระตุกของซุยหยวนชิงโดยไม่แยแส คำพูดนี้เจ้าก็เชื่อ ตายก็ไม่น่าแปลกใจ ซุยหยวนชิงไม่สามารถยกร่างของเขาขึ้นได้อีกต่อไป เขาล้มลงคุกเข่า ดวงตาสีแดงเลือดของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา ข้าถือว่าเจ้าเป็นพี่ชายของข้าเสมอมา ฉีหมินดึงกริดออกด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ โดยไม่มองดูร่างกายที่นอนอยู่ข้างหลังเขาอีก เขาพูดอย่างเย็นชา นี่คือทั้งหมดที่เจ้าเป็นหนี้ข้า หลี่ฮาวายอ่านซึ่งล้มอยู่ที่ประตูวัด ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง กับเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างกระทันหันเช่นนี้ เมื่อฉีหมินได้ไปหาเขา เขาหยุดชั่วคราวและพูดว่า เนื่องจากเจ้าภักดีต่อเรา เราจะไม่ฆ่าเจ้า ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาที่มีรอยขีดข่วนเต็มไปด้วยเลือด และมุมมองที่ลดลงครึ่งหนึ่ง ดูเหมือนปีศาจในร่างมนุษย์ หลี่ฮาวายอันถูกเขาจ้องมอง และครู่หนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขาขยับตัวไม่ได้ ทหารเกาะโลหิตนอกบ้าน เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ และกำลังจะโจมตีฉีหมิน ทันใดนั้นองครักษ์เงาอีกกลุ่มหนึ่งก็ลอยมาจากด้านบนของวัดร้าง การโจมตีของพวกเขาราวกับสายฟ้า สังหารทหารม้าเกราะโลหิตในทันที หลี่ฮาวายอันเหงื่อออกมาก ที่แท้องครักษ์เงารอบตัวเขายังไม่ตาย หรือได้รับบาดเจ็บเลย เขาเตรียมพร้อมตั้งแต่เช้า ฉีหมินมองตราประจำตัวที่องครักษ์เงา พบจากทหารม้าเกราะโลหิตอย่างเย็นชา หยิบมันขึ้นมาแล้วโยนให้หลี่ฮาวายอัน และจ้องมองเขาราวกับงูพิษ ไปพาคนของเรากลับมา หลี่ฮาวายอันหยิบตราประจำตัว ซึ่งเปื้อนเลือดสีแดงแล้วมองย้อนกลับไป คนที่ตระกูลหลี่ต้องการสนับสนุน และจะสามารถสนับสนุนเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระปรีชาจริงๆ หลังจากนั่งบนบัลลังก์มังกรหรือ เซียเจิงดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ถังเผยอี้และคนอื่นๆหรือว่าทายาทขององค์รัชทายาทเฉิงแต่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ข่าวรั่วไหล อีเฉียนเฉียนและบุตรชายของนาง จึงถูกจัดให้ซ่อนตัวชั่วคราวที่ลานบ้านในเขตชานเมืองฉางหนิงได้ยินว่าเป่าเอ๋อและคนอื่นๆอยู่ในจี้โจวก็ต้องการพบเป่าเอ๋อฝ่านฉางอี้คิดว่าถ้าจะดี ถ้าเด็กทั้งสองมีเพื่อนเล่น หลังจากแจ้งให้เซี่ยเจิงทราบ นางจึงพาฉางหนิงไปที่ลานบ้านที่พักของอี้เฉียนเฉียน การกลับมาพบกันอีกครั้ง ของเด็กทั้งสองคนนั้นเกินความคาดหมายของฝ่านชางอี้ พวกเขาไม่ได้เล่นด้วยกันในทันที แต่ตาของพวกเขาแดงก่ำและพวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ฝ่านชางอี้หยอกล้อฉางหนิง เจ้าไม่ได้มาหาเป่าเอ๋อหรือทำไมพบเขาแล้วจึงไม่พูดอะไรเลย ฉางหนิงกำเสื้อผ้าของนาง เม้มริมฝีปากและมองไปที่อี้เป่าเอ๋อซึ่งอยู่ข้างๆอี้เฉียนเฉียน ข้าไม่ได้โกหกเจ้า ข้าบอกแล้วว่าข้าจะให้พี่หญิงและพี่เขยมาช่วยเจ้า ฝานชางอี้และอี้เฉียนเฉียนต่างก็หัวเราะ มีเพียงเป่าเอ๋อเท่านั้นที่พยักหน้าเบาๆ ข้ารู้แล้ว อี้เฉียนเฉียนพูดกับฝานชางอี้ เด็กๆไม่ได้เจอกันนานแล้ว ดูเหมือนพวกเขาจะไม่คุ้นเคย ให้พวกเขาเล่นกันสักพัก เดี๋ยวพวกเขาก็คุ้นเคยกันเอง นางชวนฝานชางอี้ให้ไปนั่งในบ้าน และให้ฉางหนิงกับอี้เป่าเอ๋อเล่นกันข้างนอก ลานกว้างมาก มีทหารองครักษ์อยู่ด้านนอกลาน ดังนั้นจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ ฉางหนิงก้มศีรษะและขยี้เท้าอย่างไม่ค่อยมีความสุขนัก ไม่ใช่เพราะสิ่งอื่นใด แต่เพราะอี้เป่าเอ๋อซึ่งเดิมทีส่วนสูงเท่ากับนาง ตอนนี้สูงกว่านางครึ่งศีรษะ และหลังจากไม่ได้เจอกันครึ่งปี นางกำของกระจุกกระจิกในมือ และยัดพวกมันทั้งหมดในมือของอี้เป่าเอ๋อและพูดว่า นี่ก็คือผีเสื้อ แล้วก็ตั๊กแตนที่ลุงเจ้าเพิ่งสานให้ข้าใหม่ ข้ามอบมันให้กับเจ้า อี้เป่าเอ๋อไม่รู้จะทำอะไรให้นางมีความสุข เขาจึงถามว่า คนคนนั้นไม่ได้ตีเจ้าหลังจากที่เขาพาตัวเจ้าไปใช่ไหม เมื่อพูดถึงการที่นางถูกซุยหยวนจิงพาตัวเข้าสู่สนามรบ ฉางหนิงก็เริ่มตื่นเต้น นางนั่งบนหินแสดงท่าทาง เขาดุร้ายมาก เขาอุ้มข้าวางไว้บนหลังม้าตัวใหญ่ ที่สูงกว่าข้าหลายเท่า และพาข้าขี่ม้าไปบนภูเขาในค่ำคืนอันมืดมิด มีคนตายไปมากมาย แล้วผีบนภูเขาก็ร้องไห้ตามสายลม ใบหน้าของอี้เป่าเอ๋อดูไม่มีความสุข เขาพาเจ้าไปที่สนามรบหรือ ในที่สุดฉางหนิงก็จำได้ว่าสถานที่ที่คนเหล่านั้นกำลังต่อสู้กันเรียกว่าสนามรบ และพยักหน้าอย่างรวดเร็ว โชคดีที่พี่เขยของข้ามาช่วยข้าทัน คนเลวคนนั้นไม่สามารถเอาชนะพี่เขยของข้าได้ ดังนั้นเขาจึงโยนข้าขึ้นไปบนฟ้า แล้วแทงข้าด้วยหอก แต่เขาถูกพี่เขยของข้าตีเขาด้วยอาวุธที่หนากว่าเสา ขณะที่นางพูด นางก็เปิดแขนอ้าออก เพื่อแสดงให้เห็นว่ามันหนาแค่ไหน อีเป่าเอ๋อจินตนาการถึงเซี่ยเจิงบนหลังม้า ที่กำลังถือเสาขนาดใหญ่เป็นอาวุธ เขาขมวดคิ้วและพูดตามที่นางต้องการ พี่เขยของเจ้า ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ ฉางหนิงยืดอกอย่างภาคภูมิใจ พี่หญิงของข้าแข็งแกร่งที่สุด และพี่เขยของข้าก็แข็งแกร่งมากที่สุด เป็นอันดับสอง ต่อไปเจ้าอย่ากลัวเลย หากคนใดพวกนั้นกลับมาอีก ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ตอนนี้พี่หญิงของข้าเป็นแม่ทัพแล้ว มีลูกน้องมากมาย ท่านอาเซียอู ท่านอาเซียซี และท่านอาเซียวฉิน ในขณะที่ฝานช้างอี้และอี้เฉียนเฉียนกำลังคุยกันอยู่ในห้อง พวกนางก็มองออกไปข้างนอก เห็นเด็กสองคนนั่งอยู่บนบันไดกำลังเล่นกับของเล่นมากมายพึมพำอะไรบางอย่าง อีเฉียนเฉียนยิ้มและพูดว่า เป่าเอ๋อเด็กคนนี้ไม่รู้ผ่านอะไรมาบ้าง หลังจากโดนขังในจวนฉางซินอ๋อง เมื่อข้าพบเขาอีกครั้ง เขาก็ไม่ยิ้มและไม่ชอบพูดอีกต่อไป ข้าได้ยินมาว่าเขามีเพื่อนเล่นด้วยซ้ำแต่เขากลับไม่สนใจเลย ตอนนี้เมื่อเห็นเขาเล่นกับหนิงเหนียงได้ข้าก็สบายใจได้แล้ว ฝานฉางอี้กล่าวว่า บางทีเขาอาจจะกลัว อีเฉียนเฉียนกล่าวว่าข้าไม่มีอะไรให้เป็นห่วงอีกแล้วในชีวิตนี้ สิ่งเดียวที่ข้าสนใจก็คือเป่าเอ๋อ ฝานฉางอี้ได้ยินว่านางกังวล เกี่ยวกับสถานการณ์ในอนาคตของอี้เป่าเอ๋อและปลอบใจนาง อย่ากลัวเลยเป่าเอ๋อไม่ใช่กลุ่มกบฏที่เหลืออยู่ในตอนนี้ เขาเป็นลูกหลานขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อไม่มีใครกล้าทำร้ายเป่าเอ๋อ อีเฉียนเฉียนยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า บุคคลท่านนั้นในวัง จะทนให้สายเลือดขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อมีชีวิตต่อได้หรือ คำพูดเหล่านี้หยุดฝานชางอี้ ตอนนี้ตระกูลหลี่ได้ร่วมมือกับชีมิน เพื่อต้องการให้ฮ่องเต้สละราชบัลลังก์หากฮ่องเต้รู้เช่นกัน เขาคงเห็นสายเลือดขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อเป็นหนามย่อมอกของเขา ฝานชางอี้เงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าข้าจะทำให้ดีที่สุด เพื่อปกป้องพวกเจ้า ฝานชางอี้ไม่มีความประทับใจที่ดีต่อฮ่องเต้ในวัง ในอดีตการกบฏยังไม่ถูกปราบลง เพื่อให้เซี่ยเจิงแต่งงานกับองค์หญิงใหญ่อย่างสงบฮ่องเต้ไม่ลังเลที่จะกำจัดนางในสนามรบ ดูเหมือนไม่สำคัญว่าจะภักดีหรือไม่ตราบใดที่มันขวางทาง เขาก็จะกำจัดออกไป เพื่อโค่นล้มเว่ยเหยียนได้ เขาได้ร่วมมือกับตระกูลลีเพื่อสร้างแผนร้ายที่จะปฏิบัติต่อชีวิตของทหารหลายพันนาย เหมือนเป็นการละเล่นของเด็ก ฝ่ายช้างอี้ไม่คิดว่าเขาจะเป็นฮ่องเต้ที่ปรีชาสามารถ อาจเป็นเพราะในช่วง10 ปีที่ผ่านมา ฝ่ายช้างอี้เป็นเพียงคนธรรมดาที่ใส่ใจปากท้องของตนเอง แม้ว่าฝ่ายช้างอี้จะรู้สึกทึ่งในอำนาจของฮ่องเต้ แต่นางก็ไม่ได้ภักดีอย่างโง่เขลา หลังจากกลับมาในวันนั้น นางก็ไปตามหาเซี่ยเจิง โดยที่เซี่ยเจิงกำลังจัดการกับเอกสารทางการที่กองอยู่บนโต๊ะของเขา ขณะที่นางนั่งเฉยๆ เซี่ยเจิงถามนาง เจ้ากังวลอะไร ฝ่านช้างอี้ถามว่า เจ้าคิดว่าจะทำอย่างไร ถ้าฝ่าบาทต้องการฆ่าเป่าเอ๋อ เซี่ยเจิงหัวเราะเยาะ ตอนนี้เขายังปกป้องตนเองไม่ได้ เขาแสดงจดหมายที่ส่งมาจากเมืองหลวงให้ฝานฉางอี้ดู เอกสารทางการเหล่านี้เขียนด้วยถ้อยคำสั้นๆ ฝานฉางอี้พยายามอ่านมัน ในที่สุดนางก็เข้าใจความหมายและพูดว่า ตระกูลหลี่ต้องการให้ชีหมินปรากฏตัวในราชสำนักอย่างเป็นทางการ สิ่งที่เขียนในจดหมายนี้ไม่ได้มาจากใคร แต่เป็นขุนนางจากสำนักโหรหลวงที่กำลังดูดวงในเวลากลางคืน และเห็นบางสิ่งแปลกๆในดวงดาวของฮ่องเต้ เจ้าหน้าที่อาวุโสหลายคนในราชสำนักพูดทีละคนว่าพวกเขาฝันถึงฮ่องเต้ผู้ล่วงลับในตอนกลางคืน ฮ่องเต้ผู้ล่วงลับหลั่งน้ำตาและบอกว่าเขาทนไม่ได้ ที่จะอยู่ท่ามกลางผู้คนหลังจากสิ้นพระชนม์ขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อ ปัจจุบันทั่วทั้งเมืองหลวงกำลังแพร่สะพัดว่าพระนัดดายังมีชีวิตอยู่และการเกิดอุทกภัยและภัยแล้งอย่างรุนแรงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เนื่องจากคุณธรรมของฮ่องเต้ไม่คู่ควรกับตำแหน่งของเขา พวกเขาไม่พอใจมานานแล้วกับความพยายามของเว่ยเหยียนที่หลบเลี่ยงอำนาจของฮ่องเต้ และฮ่องเต้ขี้ขลาดไร้ความสามารถต่อต้านขุนนาง ตอนนี้เขามีทางระบายความโกรธของเขา และผู้คนก็ส่งเสียงโห่ร้อง เพื่อให้สายเลือดขององค์เจ้าทายาทเฉิงเต๋อสืบทอดบัลลังก์ต่อไป ฮ่องเต้เคยพึ่งพาตระกูลหลี่เพื่อปราบปรามเว่ยเหยียน แต่ตอนนี้ตระกูลหลี่ได้แยกตัวออกจากเขาแล้ว ด้วยอำนาจที่แท้จริงเพียงเล็กน้อยในมือของเขา ไม่มีใครที่สามารถควบคุมได้ เซียเจิงพูดด้วยความมั่นใจ เว่ยเหยียนกำลังวางแผนอยู่เช่นกัน เมื่อแผนของตระกูลหลี่ถูกเปิดเผย ถึงเวลาของเว่ยเหยียน เมืองหลวงณวังหลวง บนขั้นบันไดด้านล่างโต๊ะมังกรในห้องทรงพระอักษร สิ่งต่างๆถูกโยนลงบนพื้นนานแล้ว ถ้วยและเครื่องใช้ทั้งหมดที่สามารถทุบได้ก็ถูกทุบแตกหมดแล้ว กบฏ พวกมันเป็นกบฏ ไม่มีอะไรเหลือให้ทำลาย ฮ่องเต้ฉีเฉิงส่งพิโรธอย่างมาก เขาลากเสื้อคลุมมังกรตัวใหญ่เดินบนพื้น และบังเอิญเหยียบมาและล้มลง หน้าผากของเขาก็เลือดออกเพราะขั้นบันได ความโกรธในวันนี้ตรงกันข้ามกับความปิติยินดีของเขาอย่างมาก เมื่อมีข่าวเกี่ยวกับการฟ้องร้องเว่ยเหยียนจากตระกูลหลี่ ปรากฏว่าตระกูลหลี่เริ่มโค่นล้มเว่ยเหยียนได้ ไม่ใช่เพราะความปรารถนาของเขา แต่เพราะเขามีความตั้งใจที่แตกต่างกันมาเป็นเวลานานแล้ว ขันทีที่รออยู่ด้านข้างตกใจ จึงก้าวเข้ามาช่วย ฝ่าบาททรงเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะ ฉีเฉิงโบกมือขันทีที่มาช่วยเขา เขาชี้ไปที่ขันทีด้วยท่าทางน่ากลัวและพูดว่า เรารู้ พวกเจ้าไม่เคยถือว่าเรา คือฮ่องเต้ที่แท้จริง เรารู้ดี เขาดูดุร้ายมาก จนดูเหมือนเขาอยากจะกินคน ขันทีไม่สนใจบาดแผลที่เขาได้รับ จากเครื่องกำเบิบที่แตกร้าวบนพื้น เขารีบคุกเข่าลงแสดงความภักดี ฝ่าบาท ความจริงใจของบ่าวที่มีต่อฝ่าบาท ฝ่าที่เป็นพยานได้พะยะค่ะ ฉีเฉิงไม่สนใจและเกือบจะพูดกับตนเอง เสี่ยเฉิงกล้าปฏิเสธพระราชโองการของเราตระกูลหลี่ต้องการหาหุ่นเชิดมาแทนที่เรา ขณะที่เขาพูด สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นดุร้ายและก็พูดอย่างบ้าคลั่ง เราคือโอรสสวรรค์ที่แท้จริง ไม่มีใครนอกจากเราเท่านั้น ที่สามารถนั่งบัลลังก์บนกรได้ ขันทีจ้องไปที่การสูญเสียความสงบของฉีเฉิง อย่างว่างเปล่าแล้วครู่หนึ่ง นึกถึงสงสัยว่าฉีเฉิงเสียสติไปแล้ว แต่ฉีเฉิงลากเสื้อคลุมมังกรของเขาได้ถอดแขนเสื้อออกครึ่งหนึ่ง เริ่มเดินเข้าไปในห้อง เขาไม่สนใจว่ากรทองคำบนศีรษะของเขาจะบิดเบี้ยว เขาแค่พึมพำว่า ยังมีวิธีอยู่ ยังมีวิธีอยู่ ขันทีมองดูท่าทางบ้าคลั่งของเขาด้วยความกลัว แล้วคิดถึงคำพูดของราชสำนักและผู้คน เขาต้องการออกจากห้องทรงพระอักษรอย่างเงียบๆ เขาเกือบจะอยู่ที่ประตูแล้ว แต่ฉีเฉิงกำลังเดินไปมา ไม่รู้ว่าสังเกตเห็นเขาตั้งแต่เมื่อใด มองเขาแล้วถามพลางเอียงศีรษะ เจ้าจะไปไหน เหงื่อเย็นไหลออกทั่วร่างของขันทีท้ายที่สุดเขารับใช้ฮ่องเต้มาหลายปีแล้ว เขาจึงพูดได้โดยไม่สะดุด บ่าวเห็นว่าฝ่าบาททรงอารมณ์ไม่ดี จึงอยากออกไปชงชามาให้พะยะค่ะ จริงหรือ ฉีเฉิงดูเหมือนจะไม่เชื่อ เขาหยิบดาบหลงเชียนจากขาตั้งดาบด้านข้าง ลากปลายดาบตรงไปยังขันทีเฒ่า ขันทีเฒ่าตกใจมากจนเดินไม่ไหว ทรุดตัวลงกับพื้นร้องขอความเมตตา บ่าวจะชงชาถวายพระองค์จริงๆ ฉีเฉิงมองดูเขาแล้วก็ยิ้ม ไปชงชา ทำไมถึงทำท่าทางเช่นนั้น ปลายดาบอันแหลมคมทิ่มเข้าไปในขาของขันที และขันทีเฒ่าก็กรีดร้องเสียงดัง ฉีเฉิงรู้สึกว่าความอาฆาตพยาบาทในใจของเขา พบทางออกผ่านเสียงกรีดร้อง และทุกรูขุมขนในร่างกายของเขาก็รู้สึกเบาบาง เขาอารมณ์ดี แทงขันทีเฒ่าอีกครั้ง เมื่อเห็นเลือดย้อมเสื้อคลุมมังกรสีเหลืองสดใสของเขาให้เป็นสีแดง เขาก็หัวเราะอย่างมีความสุข ช่างเป็นสีที่สวยงามมากจริงๆ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่ทหาร800นาย ภายใต้คำสั่งของเซี่ยเจิง จะมีชื่อเรียกว่าทหารม้าเกราะโลหิต ขันทีเฒ่าเจ็บปวดมาก จนเขาชักกระตุกไปทั้งตัว เขาพยายามคลานออกโดยใช้มือและเท้า แต่คนที่อยู่ข้างหลังดูเหมือนจะค้นพบของเล่นแปลกๆ เขาใช้ดาบหลงเชียนในมือของเขาโดยตรงราวกับจับมีด โดยจับด้ามดาบด้วยมือทั้งสอง เช่นเดียวกับการสับแตงละไม้ และฟันขันทีเฒ่าด้วยรัศมีที่ชั่วร้าย ตั้งแต่เริ่มแรก เมื่อขันทีเฒ่าแสดงความจงรักภักดี ร้องขอความเมตตา ท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถเอ่ยขอความเมตตา หรือวิงวอนแม้แต่คำเดียวได้อีกต่อไป กระเบื้องปูพื้นของห้องโถงหลัก ปูด้วยเลือดและเนื้อสับ ฉีเฉิงฟาดฟันจนมือของเขาเจ็บและอ่อนแรง ก่อนจะหยุดลงมองดูศพที่เหลือเพียงกองเนื้อเน่าๆ โดยโยนดาบในมือทิ้งไป เรียกขันทีหนุ่มให้เข้ามาทำความสะอาด เขานั่งลงบนบัลลังก์มังกรเพื่อหายใจ เมื่อขันทีตัวน้อยที่เข้ามาในห้องโถง เห็นกองเนื้อและเลือดอยู่ตรงหน้ากลางห้องโถง สีหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก พวกเขาอาเจียนออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉีเฉิงมองดูความกลัวของพวกเขา ดูเหมือนจะพบว่ามันน่าสนใจอย่างยิ่ง ในที่สุดก็หัวเราะออกมาดังๆ แล้วก็พูดว่า เกากงกงไม่ภักดีต่อเรา เขาจึงถูกลงโทษตาย ใครก็ตามที่ไม่ภักดีต่อเรา จะต้องทนทุกข์ทรมานด้วยชะตากรรมเช่นนี้ ขันทีหนุ่มคุกเข่าลงด้วยใบหน้าซีดเซียวเพื่อแสดงความภักดี ฉีเฉิงมองดูฉากนี้ด้วยความพึงพอใจอย่างยิ่ง และรู้สึกว่าร่างกายของเขารู้สึกผ่อนคลาย นี่คือรสชาติของอำนาจที่เขาปรารถนา วันหนึ่งตระกูลหลี่และตระกูลเซียต้องมาคุกเข่าต่อหน้าเขา และวิงวอนขอเขาด้วยความเมตตา แต่ก่อนหน้านั้นเขายังต้องทนมันไปอีกสักพักหนึ่ง หลังจากระบายความโกรธออกไปแล้ว ฉีเฉิงก็สงบลงอย่างสมบูรณ์ เขาพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมอง มานี่ ช่วยเราเปลี่ยนชุด คือฤดูใบไม้ร่วงเริ่มเย็นลง และเสียงจักจั่นร้องฟังโศกเศร้า เนื่องจากว่าเหยียนถูกตระกูลลีกล่าวหาว่าสมรู้ร่วมคิดกับกบฏ เขาจึงอ้างว่าเขาป่วย ไม่สามารถเข้าเฝ้าได้ แสงจันทร์ทอดแสงขาวนวลเป็นชั้นๆ บนทางเดินหินในลานบ้านราวกับหิมะตกครั้งแรก มีแสงส่องผ่านหน้าต่างห้องหนังสือ พ่อบ้านเดินผ่านชั้นเจ้าหน้าที่ทหารที่เฝ้าอยู่นอกลานบ้าน เขาเปิดประตูและพูดกับชายชราที่นั่งอยู่บนพื้นหน้าโต๊ะเตี้ยที่กำลังเดินมากับตนเองว่า ท่านอัครเสนาบดี มีแขกผู้ทรงเกียรติมาขอรับ เว่ยเหยียนทุกขัดจังหวะจากการเล่นหมาก และเปลือกตาที่มีรอยย่นของเขาก็ถูกยกขึ้นเล็กน้อย สะท้อนแสงเทียนที่ติดอยู่กับกระดานหมาก และพูดอย่างใจเย็น ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ต้องการพบใคร พ่อบ้านยกบางสิ่งในมือทั้งสองข้างให้เขาดู เป็นแหวนหยกแกะสลักลายมังกร นี่คือของที่ฮ่องเต้ทรงสวมใส่ เว่ยเหยียนเพียงเหลือบมองและถอนสายตา ราวกับว่าเขาไม่ได้สนใจเลย ในขณะนี้เขาคิดตำแหน่งหมากที่เขาต้องการวางได้ และด้วยนิ้วชี้และนิ้วกลางที่ชราบางเฉียบของเขา หมากสีดำตกลงไปบนกระดานหมาก และหมากทั้งกระดานกับพลิกสถานการณ์ทันที เขาพูดว่า หลังจากเรียนรู้กับตระกูลหลี่มาหลายปี เขาก็ยังสงบสติอารมณ์ไม่ได้ พ่อบานไม่กล้าพูด และรอให้เขาออกคำสั่งต่อไปเว่ยเหยียนกล่าวว่า ในเมื่อเขาอยู่ที่นี่ ให้เขาเข้ามาเถิด หลังจากนั้นครู่หนึ่งชีเฉิงก็สวมชุดธรรมดา สวมเสื้อคลุมตัวใหญ่ ปรากฏตัวขึ้นนอกหนังสือของเว่ยเหียน เขาต้องการเข้ามาในห้องหนังสือ แต่ทหารที่ลานบ้านส่งสัญญาณให้เขาไม่ได้ก้าวต่อไปอีก ฉีเฉิงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆชั่วครู่ใบหน้าที่น่าเกลียด เมื่อนึกถึงสิ่งที่ตระกูลหลี่ทำกับเขา เขาก็เพิกเฉยทันที เขาปิดบังสีหน้าไว้ต่อหน้าเว่ยเหยียนนับครั้งไม่ถ้วนในช่วง10 ปีที่ผ่านมา แล้วก็เริ่มร้องไห้ ท่านอัครเสนาบดี ช่วยข้าด้วยตระกูลหลี่ต้องการปลดข้า สถาปนาฮ่องเต้องค์ใหม่ ไม่มีใครพูดอะไรในห้องหนังสือ ฉีเฉิงสามารถบอกได้ว่าเว่ยเหียนกำลังเล่นหมากรุกเพียงลำพัง ผ่านเงาทางประตู ฉีเฉิงแอบกัดฟันอ้อนวอนทางน้ำตา ท่านอัครเสนาบดีข้าจะเชื่อฟังท่าน ในอดีตข้าถูกตระกูลหลี่เขาหลอก ข้ารู้เพียงว่าเพียงท่านเท่านั้นที่อุทิศตนเพื่อข้าตระกูลหลี่ยังต้องการใส่ร้ายท่านว่าสมรู้ร่วมคิดกับกบฏข้าจะทวงความยุติธรรมให้กับท่านอัครเสนาบดี ฉีเฉิงพูดสิ่งดีๆทั้งหมดที่เขาคิดได้ แต่คนในห้องหนังสือดูเหมือนจะทำเป็นหูหนวก ตอนนั้นเองฉีเฉิงรู้สึกกลัวจริงๆ เมื่อคิดว่าเขาจะถูกเตะออกจากบัลลังก์หรือถูกประหารชีวิตอย่างลับๆ เขาจึงไม่พูดอะไรอีก และได้แต่สำลักน้ำตา เขาไม่รู้ว่าห้องหนังสือเปิดเมื่อใด จนกระทั่งเสียงอันไพเราะของเว่ยเหียนลอยผ่านสายลมหนาวในคืนฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ถึงแก้วหูของเขา ฝ่าบาทเป็นโอรสสวรรค์ พระองค์ควรประพฤติตนเฉกเช่นโอรสสวรรค์ ฉีเฉิงรีบเงยหน้าขึ้นเห็นเว่ยเหยียนสวมเพียงผ้าธรรมดาธรรมดายืนอยู่ที่ประตูห้องหนังสือด้วยเอามือไพล่หลัง เขาดูเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับเหว และกระดิกหางเหมือนสุนัขอ้อนวอนขอความเมตตา ท่านอัครเสนาบดี ช่วยข้า เว่ยเหยียนขัดจังหวะเขาอย่างเย็นชา พวกกบฏกำลังเข้าใกล้เมือง หรือว่าหลี่สิง กำลังบังคับยึดวังหลวง หลี่สิงเป็นนามของราชครูหลี่ ฉีเฉิงพูดไม่ออกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ความกลัวต่อเว่ยเหยียนดูเหมือนจะกลายเป็นสัญชาตญาณที่ฝังอยู่ในกระดูกของเขา ราชสำนักยังคงอยู่ วังหลวงก็ปลอดภัย ฝ่าบาททรงเกรงกลัวสิ่งใด เว่ยเหยียนยังคงถามต่อ เสียงของเขาไม่ได้ดังมากนัก แต่ทำให้ฉีเฉิงรู้สึกหายใจไม่ออก แต่ด้วยคำพูดของเขา ฉีเฉิงก็โล่งใจไปครู่หนึ่ง เขายังคงประพฤติตนเหมือนเด็กที่หวาดกลัว มองดูเว่ยเหยียนยังช่วยไม่ได้ ใช่แล้ว คืนนี้เราประพฤติตนไม่เหมาะสม เว่ยเหยียนหันหลังกลับและปิดประตู เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ถึงเวลาที่ฝ่าบาทต้องเสด็จกลับวังแล้ว ฉีเฉิงตะโกน ท่านอัครเสนาบดีพ่อบ้านก้าวไปข้างหน้า และท่าทางเชิญอย่างเคารพต่อฉีเฉิง แต่ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง ฉีเฉิงจ้องมองไปที่ประตูห้องหนังสือที่ปิดอยู่ แล้วก็พูดต่อ 17 ปีที่แล้ว ท่านให้เรานั่งบนบัลลังก์เรารู้ว่าท่านเป็นคนเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเราตลอดไป ในโลกนี้เราเชื่อใจเพียงท่านอัครเสนาบดีเท่านั้น ไม่ได้ยินเสียงของฉีเฉิงอีกต่อไป และดูเหมือนพ่อบ้านจะพาเขาออกไปแล้ว เว่ยเหยียนนั่งอยู่หน้ากระดานหมาก โดยมีร่องรอยของความเกลียดชังที่หายากฝังลึกอยู่ในกระดูกของเขาปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่รู้ว่าเขาเกลียดฉีเฉิง หรือเพราะตัวเขาเองเต็มไปด้วยคำพูดโกหก หลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่า เนื่องจากตระกูลหลี่ต้องการให้พระนัดดาปรากฏตัวต่อใต้หล้า แค่เอาเหยื่อออกมาจากคุก ถ้าเขาเป็นทายาทขององค์รัชทายาทเฉิงเต๋อจริง เขาจะไม่แยแสต่อเรื่องนี้
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ